สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดงานแล้วนะครับ วันนี้พิกัดอยู่ที่ตลาดสมพรบางพลีนะครับ ตลาดสมพรบางพลีพี่น้องครับ โอ้โห
ตลาดขาวมากเลยอ่ะ
ตลอดเลย
ตลาดน่าเที่ยวมากเลย
น่าเที่ยวมากตลาดนะแต่ไม่น่า
ตลาดน่าเที่ยวมากเลยขาวจ้อในตลาด
<laughs> ตลาดขาวจังเลย โอ้ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขาวมาก
โอ้โห บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส โอ้ยโอ้ยไปเฮาเอาของมาเก็บแล้วไปหาแบบซื้อแนวมากิน อยากกินแบบ
แม่มารีว่าเลิกงานไปกินตีน้อยนะแม่จะเลี้ยงว่าสัน
อยากกินแบบว่า ตอนนี้อยากกินแบบพวกผักพวกผลพวกอะไรอย่างเงี้ยไหมครับเตง
ตลาด
โอเค
นี่ ย่าง
แม่มารีบอกว่าจะเลี้ยงเหรอ
เลยนั้นเหมือนกันขึ้นหนึ่ง
ขอบคุณค่าหรือยังอ่ะหลายซะเนาะไปหาซื้อขาสันเอาไว้ถ้าใส่
ทั้งเขาทั้งบอกสดใสเนาะจ้าทั้งเขาทั้งบอกสดใสให้เอ้ยไอออกแพงมาได้ก่อนแล้ววันที่สิบสาม
สิบสามเมษาหกแปดโอ้โห
อุ้ยตลาดจะเปลี่ยนเหรอตลาดโอ้ยอย่างงูโอ้ย
เฮ้ยยังเป็นตาย้านยังมาเลี้ยงงู
นี่อากาศร้อนนี่แหละงูของขึ้น
เลี้ยงอะไรบ่เลี้ยงมาเลี้ยงงูบ่นี่แหมเงือดหลาย
พ่อแม่หน้าที่ป่ะ
เอาเอ้ยสวัสดีครับครับ
แกไหนเนาะบันนี้เนาะบันนี้เนาะก็น่าจะเป็นทางไหน
อ้า
ตลอดเลย
ตายแล้ว
อ่าอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในลำโพ
สวัสดีครับ
ง
กูได้ไปขายเต็นในลำโพง
อ๋ออยู่นะ
ฮะ
วันนี้อยู่ด้วยกันนะ
อยู่ไหนล่ะ
ทำไมเอาตัวไว้ลำโพงอ่ะทำไมไม่เอาไว้ตรงนี้อ่ะ
อ้าว ไม่มีที่อยู่
ตลอดเลย
ตลอดเลยเขาก็ทำให้ศิลปินก่อน เรามันไม่ค่ะก็ตีกัน
มึงก่อนมาถูกฝ่าบ้านจนจะได้นำของนางเนี่ย
เขาตีกันหัวสักขนู
จะได้ของท่าน นี่ของนางอยู่
ร้อนมาก
ตอนเรียนมาชามุจอกก็เอ็นละนี่เอาไปไว้กับอีซิลีไตเวทีซ้ำอีซิลีโอ้ยเอานี้เอานี้อันนั้นยาเมาไก่กูเด้อ
โอ้ เออตัวไปนี่ละโซสุดๆ
หรือจะไปอยู่ใต้เวทีล่ะ
แม่ ทางลำโพง
นี่แหละ
อีหลงนมมึงเบี้ยวนะ เนี่ยนมมันตกลงมานะลูกนะ
เรื่องอยู่เต็นท์นี่จะตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ไม่มีมีสูตรหลังรู้ไปหมดแล้วก็
อาฮะ
นั่นแหละค่ะ จะอยู่ไหนเร็วๆจะได้ยาย ก็อยู่นี่แหละ
เต้นตัวเองสิ
เออนี่เต็นท์ตัวเองอยู่นี่นะ นี่เต็นท์เราเหรอ จ้า ไม่เราไม่มีเต็นท์อยู่นะ
<laughs>
ก็คือไม่ยอมต้องเสียค่าเช่านะวันนี้
คุณแม่ไปหาสิงสักที พี่น้องครับบรรยากาศ อ่าฮะ โอ้เวทีเพิ่นก็สูแฮงเนาะ แดดร้อนๆเพิ่นก็ เก่งแฮงนะครับคราวเดียว คือแสบตาแท้บุ
ยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้ว
ไปไปตลาด ศิวดล ตลาดอยู่ฝั่งพุ่นหรือเปล่า เออ
หืม
ตลาดอยู่ไส
ตลาดก็ยุบที่
นี่นี่บ่ฟังนี่บ่
อ๋อนี่เนี่ย
ข้างทางอีกข้างหนึ่งห้องนี่ข้าง
ไปนี่ดีกว่า
ไปไสดีกว่า
เดี๋ยวสินัดซ้อมทาเด้อ
นี่ตายอยู่
ค่ะชุดไปแล้วค่ะ
เอาหน้าหมาจูนะ
โอ้ทำไมอ่ะไม่ไม่เอาหน้าสวยเหรอ
สวยแต่งเป็นสองพาร์ท สวยเหรอ
เอาเหรอ หน้าม้าหนุ่ย
น่าสวยพะนะ เอาเงินหรือยังเนี่ย ดูเงินก่อนนะ โอ้ยมีสี่สิบบาทบ้างไหมวะ
ที่นี่เหรอ
มันออกฤทธิ์แล้วเด้อ
โป๊ะบอก
ไปแล้วเหรอ
ได้หยังกินแม่ คนหนึ่งแล้วบ่ อีหลีมาแม่ ฉันฮ้อนฉันจะไม่อยากออกแดดเลย ป๊าด
เอาอะไร ไปทางไหน
เฮ็ดใดเฮาสิได้เฮ็ด
ไปทางเก่า
เฮ็ดใดสิเฮ็ด
โอ้มดออกนี่ก็ได้
เฮ็ดคอนวอยนำเพิ่นจั่งซี้ โอ้โฮ เฮ้ย เป็นใครนี่แม่ โอ้ ได้รายงานคนแก่ตลอดเลย
ตัดเยอะมาก แต่ก็ร้อยเดียวหรือร้อยหนึ่ง
ไม่ครับ ไป
ร้านนี้แหละ
อ้าวพี่น้องครับอย่าลืมนะครับกลุ่มปิดนะครับ อุ๋งอิ๋ง Story อี พี สองนะครับผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม นะครับ จักมื้อจักมื้อไปได้เหรอเนี่ย จักมื้อจักมื้อก็อย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มเด้อโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ